เฮ้ย ไป ไป เฮ้ยหมาตัวนี้นี่ชอบมาร้องตลอดเลยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะคือยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆนิดนึง เอ้ยไป กำลังอัดคลิปอยู่นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผมรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับคือตอนนี้นะครับผมเห็นเมืองนึงนะครับประสบปัญหาน้ำท่วมผมเลยอยากขอให้เพื่อนๆนะครับร่วมกันส่งถุงยังชีพไปที่กรุงมาดริดด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้นะน้ำตานองจนท่วมเลยนะอย่างที่ว่าแหละครับฤดูกาลนี้โดนไป16ประตู บาร์เซโลนาพลิกอีกแล้วตบเรอัลมาดริดไป4-3 กรรมการแม่งก็เป่าแปลกๆไม่แปลกหรอกเป่าเฮี้ยเลยหลังเกมเป็นยังไงไปแซว <coughs> ไปคุยกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกเอลกลาซิโก้ครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะฮะแล้วผลก็จบลงเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเพราะเป็นทางบาร์เซโลนาที่เฉือนเอาชนะเรอัลมาดริด4-3 แบบสุดมันหรือเปล่านะ <laughs> โดยครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่ 4 ที่บาร์เซโลนาเนี่ยเอาชนะมาดริดได้อย่างที่พูดไปนะครับครั้งแรกเนี่ยก็บุกไปถล่ม 4-0 คาบ้าน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
นัดต่อมาเนี่ยก็มาชิงแชมป์กับบาร์ซ่านะครับแล้วบาร์ซ่าก็ชนะไป5-2
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
นัดชิงโกปาก็ชนะ3-2ฮะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
และนัดล่าสุดก็4-2นี่ยังไม่รวม pre-season นะครับที่ชนะอีก 2-1 เนี่ย
ครั้งที่ห้าพี่ไม่ยอม
ทีนี้เรามาดู line up กันซะหน่อยนะครับบาร์เซโลนาก็มาในระบบเดิมเลยครับคือ 4-2-3-1 นะเชสนี่ก็ยืนเฝ้าเสาเลยครับคู่เซนเตอร์เป็นอินิโกมาติเนสกับเปาคูบาซี่แบ็กซ้ายวันนี้ยังคงใช้ทางมาตินออกสตาร์ตตัวจริงนะครับส่วนแบ็กขวาก็เป็นเอริกกาเซียเหมือนเดิมคู่กลางเนี่ยจะเป็นเปรดี้กับเดยองเหมือนเดิมครับกลางรุกจะเป็นดานิโอโมปีกซ้ายราฟินญ่าส่วนขวาเป็นลามีน ยามาลและหน้าเป้าเทพบุตรไร้เงาเจ้าฉลามเฟรานตอเลนั่นเองส่วนทางทีมเยือนอย่างเรอัลเล่นแรงมาดริดเนี่ยก็มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันครับคือไม่รู้ก๊อปหรือเปล่านะแต่กุ๊กตัวก็เฝ้าเสาฮะแม็กโฟนี้ใช้เป็นฟานกาเซียเบียวรามอสอาเซนซิโอชูอาไม่แฮนบอลเมนี่แล้วก็วาสเกตครับคู่กลางเนี่ยเป็นเซบายอสกับบาเบเด้กลางลุกเนี่ยเป็นจอบอลฮอนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นวินิซิอุสเอ้าลงด้วยเหรอวะจูเนียร์นะครับแล้วก็เอ้าอาด้าคือแลลงด้วยเหรอไม่เห็นเลยแล้วก็หน้าเป้าครับนักเตะที่เล่นดีที่สุดของเรอัลมาดริดอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหเก่งจริงคนนี้นะโดยวันนี้นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมีการเล่นที่ชัดเจนทั้งคู่นะบาร์เซโลนานี่มาเดินบุกหน้าใส่เน้นครองบอลบุกใส่จนวินาทีสุดท้ายส่วนทางเรอัลมาดริดฮะก็มาเหมือนเดิมครับรอโยนบอลยาวแล้วไปลุ้นว่าจะล้ำหน้าไห พูดง่ายๆคือไม่ได้มีแผนอะไรเลยด้วยซ้ำนะผมเข้าใจเลยครับว่าทำไมเป็นแฟนชุดขาวเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโค้ชเรียกได้ว่าถ้าไม่นับประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยแทบจะไม่เห็นเรอัลมาดริดทำอะไรได้ดูอันตรายได้เลยเลยครับนอกจากลูกบอมยาวขึ้นหน้าหรือการตัดบอลตรงกลางสนามเนี่ยก็แทบจะไม่มีตัดภาพไปที่ทางฝั่งบาร์เซโลนาครับที่สรรหาวิธีในการเจาะแนวรับของเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องและด้วยความที่กองหลังตัวหลักของเรอัลมาดริดเนี่ยเจ็บกันละนาวเลยครับเลยทำให้ตัวที่ไปแทนเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าตัวเก่าแต่ก็ต้องพูดเลยครับว่ากุ๊กตัวเนี่ยคือคนสำคัญที่ทำให้ไม่เสียประตูไปมากกว่านี้จริงๆถ้าไม่มีกุ๊กตัวเนี่ยผมพูดเลยจบแบบ 80-0 น่ะแต่ในช่วง 15 นาทีแรกนะครับกลายเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดที่ขึ้นนำบาร์เซโลนาไปก่อน2-0ครับประตูแรกเนี่ยมาตั้งแต่นาทีที่3นะครับจากการจับบอลพลาดของคูบาซี่จนไปเข้าทางเอ็มบัปเป้ที่ยืนล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่เป็นจังหวะล้ำหน้าแล้วเป็นทางเชสนี่นะครับพอเห็นเอ็มบัปเป้จับบอลได้เลยตัดสินใจวิ่งออกมาตัดบอลแล้วไปทำฟาวล์ใส่เอ็มบัปเป้จนโดนเป่าเป็นจุดโทษกันไปและก็ไม่เหลือครับเอ็มบัปเป้ลุกขึ้นมาซัดเข้าไปตรงตะข่ายเป็น1-0หลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าพอโดนนำเนี่ยก็ยังเล่นเหมือนคนเพิ่งตื่นอย่างอื่นๆมึนๆกันต่อไปจนนาทีที่14เลยครับเรอัลมาดริดเนี่ยมาตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางวินิซิอุสจูเนียร์ได้บอลแล้วก็จ่ายขวางสนามให้กับเอ็มบัปเป้วิ่งไปดวลกับเชสนี่แล้วครับทีนี้1-1อีกแล้วนะครับแล้วก็ซัดเข้าประตูไปอย่างสวยงามแม่งจ่ายสวยจริงยิงก็คมยอมครับลูกนี้กลายเป็นเรอัลมาดริดเนี่ยนำบาร์เซโลนา2-0ภายใน15นาทีแรกเลยนะครับแต่จังหวะนี้นะครับเราควรย้อนกลับไปพูดถึงจังหวะที่มาดริดตัดบอลได้กันซะหน่อยนะคือจังหวะนี้นะครับลามีน ยามาลเนี่ยกำลังเลี้ยงบอลอยู่นะครับแต่โดนบาเบเด้เนี่ยเอามือไปผลักแถมเหยียบเท้าเต็มๆซึ่งความจริงเนี่ยมันควรเป็นจังหวะฟาวล์นะครับแต่กรรมการเนี่ยพอไปดูก็ไม่ได้ว่าอะไรครับปล่อยให้ลูกนี้เป็นประตูซะอย่างนั้นตรงนี้เนี่ยใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับผมนี่ก็ กรรมการแม่งสร้างสรรค์ผลงานอีกแล้วแล้วหลังจากที่บาร์ซ่าโดนไป2ประตูนะครับก็เหมือนจะเพิ่งตื่นเครื่องเพิ่งติดนะเริ่มฟิตขึ้นมาแล้วก็เริ่มค่อยๆนวดค่อยๆนวดทางฝั่งมาดริดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลเหมือนกันนะเพราะมีโอกาสหลายครั้งเลยแต่มาดริดเนี่ยก็ได้กุ๊กตัวช่วยเซฟไว้หลายจังหวะเลยไม่งั้นนี่โอ้โหเรียบร้อยนะจนนาทีที่19เลยครับบาร์เซโลนาไปได้ลูกเตะมุมแล้วเป็นทางดานิเอลโมนะครับเปิดบอลเข้ามาที่เสาใกล้ก่อนที่เฟรันตอเรสนะครับจะ take ตัวมงแต่ยังไม่ค่อยดีแต่จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะมงที่เหมือนไปเข้าทางเอริกกาเซียเลยครับก็ได้เข้ามาโขกจ่อจนบาร์เซโลนาเนี่ยตีตื้นมาเป็น1-2โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงเฟรันตอเรสนี่ขนาดไม่ตั้งใจหรือแบบทำได้ไม่ดีเนี่ยก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูนะเก่งจริง แล้วหลังจากนั้นเลยครับบาร์เซโลนาก็ press ใส่มาดริดจนเล่นไม่ออกครับเรียกได้ว่า press ดีมากจริงๆมาดริดแทบจะไม่มีพื้นที่ในการเล่นเลยแล้วก็ไปตีเสมอเรอัลมาดริดในนาทีที่32เลยครับจากจังหวะที่เฟรานตอเรสอีกแล้วครับไหลบอลมาให้กับยามาเพื่อทำเกมต่อแต่ยามาเด็กใต้ของเราเนี่ยก็ไม่สนเลยครับเลยบรรจงปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับปั่นโค้งๆแล้วย้ายไปที่ประตูกุ๊กตัวพยายามพุ่งปัดแต่ไม่ทันจริงๆครับกลายเป็นบาร์เซโลนาตีเสมอเป็น2-2นะครับ <laughs> คือจังหวะนี้นะครับก็ต้องขอพูดถึงจังหวะเฟรานตอเรสที่ได้แอสซิสต์หน่อยแล้วกันนะคือคนมันจะได้แอสซิสต์อะ มันไม่ได้หวือหวาอะไรนะแค่จ่ายให้ยามาเฉยๆครับแล้วยามายิงเองนะลูกนี้ยิงคมจริงครับน้องบ่าวนี่โอ้โหจอมยิงเรอัลมาดริดเลยเหมือนกันนะจะว่าไปแล้วหลังจากนั้นนะครับอีกแค่แป๊บเดียวนะครับบาร์เซโลนาจากที่โดนนำ2-0พลิกกลับมาแซงแบบดื้อๆจากจังหวะที่ตัวเอ็มบัปเป้นะครับเหมือนไปแย่งบอลกับเซบายอสแบบงงๆเลยครับแฟนบอลยังงงเลยตอนนี้ผมยังงงเลยมึงไปแย่งกันทำไมจนเปดี้นะครับไปตัดบอลมาได้ก่อนจะแทงไปให้กับราฟินญ่าหลุดนะครับไปซัดด้วยซ้ายบอลไหลไปที่เสาไกลกุ๊กตัวพยายามเซฟแล้วจริงๆครับแต่ขาไม่ถึงครับบาร์ซ่าเลยพลิกขึ้นนำเป็น3-2ภายในครึ่งแรกเลยแล้วก็ไปมีจังหวะที่เรอัลมาดริดเกือบมาได้จุดโทษนะครับแม่ จังหวะเกือบนี่บ่อยจริงๆเลยนะจุดโทษเนี่ยจังหวะนี้นะครับเป็นกรณีที่เอ็มบัปเป้นะครับโชว์ skill ไม่ใช่ skill เลี้ยงหลบหรืออะไรนะเป็น skill พุ่งล้มได้อย่างแนบเนียนครับจนกรรมการเนี่ยที่หันไปมองเห็นอุ้ยเป้โดนเหรอนี่ลูกอู้เป่าจุดโทษให้เลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับห้อง VAR ก็ส่งสัญญาณมาบอกนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยล้ำหน้าไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่ประเด็นคือเป้พุ่งล้มอาจารย์เป้พุ่งล้มแต่จารย์ปล่อยอ่ะพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรนะลูกนะไปล้มกันใหม่นี่มันไม่ได้ คือมันใช่ไหมเนี่ย คือจังหวะพุ่งล้มมันต้องใบเหลืองป่ะครับจานแต่สุดท้ายไม่เป็นไรไม่ว่ากันเพราะมันล้ำหน้าไปละและเมื่อมาดริดนะครับทำไม่ได้อย่างนี้ก็พุ่งล้มอ่ะมันไปทำไม่ได้ได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะแต่มันก็เป็นไปตามหลักสูตรเลยครับเมื่อทำไม่ได้มันก็ต้องโดนโดยจังหวะนี้นะครับราฟินญ่าใช้ skill พลังใบแห่งความขยันนะครับวิ่งไปแย่งบอลทางวัสเกสที่จับบอลพลาดก่อนจะจ่ายไปให้ทางเฟรานตอเรสแล้วไหลกลับมาที่ราฟินญ่าอีกทีนึงได้ซัดเต็มข้อนะครับบอลก็พุ่งเข้าประตูไปเป็น4-2ครับเหลือจะเชื่อจากโดนนำ 2-0 นำกูไปทำไมนำกูเพื่อหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับก็เรียกได้ว่าทดจนกว่าจะยิงได้นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ไปยิงเข้าประตูซะแล้วไงแต่ก็โดนจับล้ำหน้ากันไปนะแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์4-2ครับต่อมาในช่วงครึ่งหลังนะครับต่างฝ่ายต่างทำการเปลี่ยนตัวหรือแก้เกมกันไปนะแต่ทางบาร์เซโลนาก็ยังเป็นฝ่ายที่ครองบอลเหนือกว่าเหมือนเดิมแถมมีโอกาสได้ลองยิงหลายครั้งเลยครับแต่ก็จบสกอร์กันแบบไม่คมพอแถมมีจังหวะที่ยามาเนี่ยยิงเข้าไปแล้วแต่ราฟินญาเนี่ยดันล้ำหน้าไปก่อนเลยอดลูกนี้ไปนะแล้วเวลานะครับก็ค่อยไหลไปเรื่อยๆจนนาทีที่70แล้วครับเอ็มบัปเป้เนี่ยมาซัดแฮตทริกของตัวเองได้จากจังหวะที่มาร์ติเนสนะครับเคลียร์บอลพลาดไม่ใช่เคลียร์ครั้งเดียวนะเคลียร์2จังหวะพลาด2ครั้งเลยโอ้โหจนสุดท้ายนะครับโดนโมดิชเนี่ยจับบอลได้แทงบอลยาวขึ้นหน้าก่อนจะไหลให้เป้นะครับก่อนจะยิงนิ่มๆเป็น4-3นะครับโอ้โหตอนนั้นแฟนมาดริดเอาละเว้ยเอาละเว้ยแต่ก็สุดท้ายก็ได้แค่นั้นแหละน้องหลังจากนั้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์อีหยังว่ารอบที่1ล้านนะครับในนาทีที่82นะคือจังหวะนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ยามาได้บอลทางริมเส้นนะครับก่อนจะโยกหนีฟรานกาเซียเข้ามาด้านในแล้วซัดไปติดมือกุ๊กตัวซึ่งจังหวะนี้นะครับบอลเนี่ยมันเด้งไปเข้าทางเฟรานตอเรสก็เลยซัดเต็มข้อเลยครับจังหวะนี้บอลก็พุ่งไปโดนแขนของชูอาเมนี่ฟังไม่ผิดครับบอลพุ่งไปโดนท่อนแขนของชูอาเมนี่นักเตะเนี่ยโอ้โหต่างร้องจะเอาแฮนด์บอลกันเลยครับแต่กรรมการเนี่ยยืนยันเสียงแข็งเลยว่าชูอาเมนี่เขาแขนแนบลำตัวฮะคุณจะไปขออย่างนั้นไม่ได้ส่วนสุดท้ายนะครับห้อง VAR เนี่ยก็เรียกกรรมการไปดูกล้องด้วยตัวเองนะครับและก็ตัดสินใจว่าไม่ให้จุดโทษเอ้า มึงไปดูทำไมก่อนเนี่ยคือกรรมการนะครับก็ยังยืนยันชัดเจนว่าจังหวะนี้มันเป็นแขนในลำตัวมันไม่แฮนด์บอลนะ ซะอย่างนั้นนะครับ คือกรรมการเป็นอะไรนะคือถ้าเราดูจากรูปนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยชัวเมนี่ไม่ได้หุบแขนนะครับตอนโดนยิงอัดแขนเนี่ยคือมันไม่ได้หุบมันกลาง ใครคิดว่าเป็นจุดโทษเนี่ยพิมพ์เลข10มาเลยครับใครที่คิดว่าไม่เป็นจุดโทษพิมพ์คำว่าจึกกระดือยมาให้มันรู้กันใครคิดยังไงแล้วหลังจากนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างเปิดหน้าแรกกันอย่างสุดกำลังนะครับบาร์ซ่าแทนที่จะอุดนะไม่อุดกูไม่อุดหรอกพวกกูสู้พวกกูเก่งไงพวกกูบุกเก่งนี่นะครับไปทางเก่งเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำประตูกันไม่ได้นะครับจนนาทีที่ 95 ครับช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายแล้วด้วยเฟมินโลเปสเนี่ยมาซัดประตูให้กับบาร์เซโลนาเป็นประตูตอกฝาโลงนะจังหวะนั้นแต่ลูกนั้นนะครับกรรมการเนี่ยไปแม่นกดซะละไปดูเยอะนี่ย้อนเวลากลับไปในจังหวะที่เฟมินโลเปสเนี่ยไปแฮนด์บอลครับทั้งที่จังหวะนั้นนะครับกรรมการก็ปล่อยให้เล่นต่อไปแล้วบาเบเด้เอาบอลไปเล่นแล้วด้วยซ้ำแต่สุดท้ายบาเบเด้ไปเสียบอลเองมันเท่ากับว่าจังหวะที่แฮนด์บอลเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับแต่จานเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มันแฮนด์บอลลูกอย่างนี้หนูต้องโดนนะนี่เนี่ยทีชูอาเมนี่นี่แม่งไม่พูดไม่จาเงียบกิ๊บเนี่ยเฟมินโลเปสกูผ่านไปตั้งพักนึงอะมาเป่าย้อนให้กูได้อ้าวคิดดูคนเรากรรมการแม่งตรงสุดๆอะ180 องศาเลยอะตรงจัดสุดท้ายนะครับต่างฝ่ายก็ต่างทำอะไรกันไม่ได้แล้วก็จบเกมกันไปด้วยสกอร์4-3 และถ้านับทั้งฤดูกาลนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยยิงประตูใส่เรอัลมาดริดไปทั้งหมด16ประตูและเสียเพียงแค่7ประตูเท่านั้นโอ้โหเละเทะนะปีนี้ไม่ได้นะโอ้โหโดน16ประตูนะน้องนะ ก็ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดจริงๆนะครับของบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ต้องฝากบอกเพื่อนรักด้วยนะว่าไม่ต้องร้องฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละแต่ไอ้ที่ว่าคำว่าฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละมันไม่ใช่กับกรรมการนัดนี้ฮะก่อนทุกคนเนี่ยจะไปเม้นด่ากรรมการเนี่ยเรามาเพิ่มความเผ็ดร้อนกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เอาตามสิ่งที่ผมคิดแล้วกันนะครับถ้าแฟนมาดริดมาเม้นว่าเอ้ยจะเอาอะไรอีกแฟนบาร์ซ่าชนะแล้วมาร้องทำไมอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับถ้าคุณมีความรู้สึกภาคภูมิใจในกรรมการที่ตัดสินใจได้ห่วยแตกขนาดนี้เนี่ยก็เรื่องของคุณ ทีนี้มาพูดถึงจุดใหญ่ๆกันนะครับจุดแรกเลยการตัดสินที่ดูแปลกในสายตาคนดูของกรรมการครับคือเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะมีหลายจังหวะที่เวลาบาร์เซโลนาเสียผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามจะเป็นจังหวะที่รวดเร็วมากๆกรรมการเนี่ยจะไม่ค่อยคิดนานครับตัดสินแบบไม่ได้คิดอะไรเอ้ยฟาวล์เฮ้ยแฮนด์เฮ้ยนู่นเฮ้ยนี่จุดโทษเฮ้ย คือไวมากว่องไวนะคือแบบแทบจะวิ่งมาแบบเอ้ยจุดโทษนะครับอย่างเงี้ยเลยอ่ะคือมันพร้อมมากแต่พอเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดที่กำลังจะเสียผลประโยชน์โอ้โหการทำงานของสมองเหมือนจะมีความช้าเหมือนโดน debuff เหมือนไม่ได้เพิ่มแรมแรมยัง4อยู่ปัจจุบันเขาต้อง 3-2 แล้ว ติดสถานะมึนงงซะดื้อๆกรรมการเนี่ยแปลกไหมล่ะข้อที่2ครับเหตุการณ์แปลกๆที่ทางฝั่งมาดริดควรโดนลงโทษแต่กลับไม่โดนเกมวันนี้นะครับที่ผมคิดเลยนะมีอยู่4ครั้งที่ผมรับไม่ได้จริงๆอันแรกเลยคือลูกที่2นะครับของเรอัลมาดริดที่ยามาโดนทำฟาวล์อย่างชัดเจนโดนเหยียบเท้า มีการผลักแต่กรรมการเนี่ยไม่เป่าฟาวล์ให้ได้ยังไงอันนี้คือผมงงอันที่2คือจังหวะที่ชูอาเมนี่ที่เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายไปทำฟาวล์ใส่เฟรันตอเรสแต่ก็โดนแค่ใบเหลืองถ้าสมมติเป็นอาราโคเนี่ยกูโดนแดงไปแล้วอันที่3คือจังหวะเฟรันตอเรสครับยิงไปโดนแขนชูอาเมนี่แต่กรรมการบอกว่าไม่แฮนด์บอลแบบมั่นใจไปเช็ค VR ก็ยังไม่แฮนด์เอาแต่บอกว่าเฮ้ยแขนมันแนบลำตัวแขนแนบลำตัวจ้ะและอันสุดท้ายอันนี้แย่มากจังหวะนี้นะครับเฟมินยิงเข้าไปแล้วแต่สุดท้ายกรรมการเนี่ยก็ใช้เครื่อง time machine ย้อนเวลากลับไปเป่าจุดให้ทั้งที่ผมก็พูดไปก่อนหน้าที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคือมึงปล่อยเขาเล่นไปต่อแล้วอ่ะมึงก็มันเป็นคนละจังหวะมันจบแล้วนะจังหวะแฮนด์บอลน่ะสุดท้ายกรรมการก็เป่าย้อนซะอย่างนั้นคือลองกลับกันนะครับถ้าจังหวะเหล่านี้กลายเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดที่เสียเปรียบบาร์เซโลนาผมเชื่ออย่างมั่นใจว่ากรรมการจะตัดสินใจอีกแบบนึงแน่นอนเพราะว่าตลอดทั้งเกมมันมีอะไรให้เปรียบเทียบเยอะมากๆจริงๆครับข้อที่3ครับลาลิก้าเนี่ยปล่อยคลิปเสียงห้อง VAR ออกมานะครับกรรมการเนี่ยโป๊แตกครับอย่าเรียกว่าโป๊แตกเรียกว่าทุเรศอุบาทในจังหวะที่เฟมินโลเปสยิงประตูได้และโดนลิบประตูเนี่ยเฉพาะจังหวะนั้นมันเป็นจังหวะแฮนด์บอลถูกไหมครับมีกรรมการคนนึงเนี่ยพูดขึ้นมาว่า menos mal ซึ่งมันแปลได้ว่าโชคยังดีโล่งอกไปทีเดี๋ยวก่อนนะเฟมินแฮนด์บอลแล้วไปยิงประตูจนสุดท้ายยกเลิกประตูกรรมการโล่งอกยังไงหรือ โชคดียังไงที่เฟมินโลเปสแฮนด์บอลก่อนยิงเข้าอ่ะนี่คือคำถามเดียวเลยนะมึงโล่งอกอะไรกูคิดว่ากรรมการแบบเนี้ยมันปกติไหมอะบาร์ซ่ามีบทที่จะยิงเข้าไปแล้วแต่สุดท้ายไปแฮนด์บอลก็เลยโอ้ยโล่งอกจังเลยดีนะเนี่ยที่เฟมินโลเปสไปแฮนด์บอลซะก่อนไม่งั้นมาดริดโดนไปซะแล้วมันแปลว่าอะไรครับแบบเนี้ย กรรมการมึงก็เป็นอย่างเงี้ย มึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไง แล้วเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย3ข้อใหญ่กับ4ข้อย่อยที่อยู่ในเนี้ยผมไม่ได้พูดนะครับแบบว่าเฮ้ยมาดริดโกงไม่ใช่แต่ผมกำลังตั้งข้อสงสัยกับการตัดสินใจของกรรมการที่เกิดขึ้นในสนามทั้งห้อง VAR และกรรมการในสนามด้วยซ้ำว่ามันมีการเอนเอียงไปทางฝั่งเรอัลมาดริดซะเยอะแต่ย้ำนะครับไม่ได้บอกเรอัลมาดริดโกงแต่ใช้สื่อกดดันกรรมการแค่นั้นเองโดยเฉพาะไอ้2นัดล่าสุดนี้มันชัดเจนมากจริงๆนะครับผมรู้สึกสะอิดสะเอียนอ่ะคืออยากอ้วกอ่ะกรรมการแม่งตัดสินใจได้ห่วยแตกมากจริงๆใครที่คิดว่ากรรมการเอ็นเอียงไม่เป็นธรรมต่อบาร์เซโลนานะครับให้พิมพ์เลข30มาส่วนใครที่คิดว่ากรรมการตัดสินใจดีแล้วโอ้ทำดีแล้วจานพิมพ์เลข7มาก็แล้วกันโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากรรมการอันนี้แย่มากครับหวังว่าอนาคตเนี่ยทางลาลีก้าจะปรับปรุงตรงจุดนี้ให้ได้นะไอ้ IFVF อะไรเนี่ยไปปรับปรุงกรรมการแม่งโอ้โหแม่งดูเอ็นมากอ่ะประหนึ่งว่ามึงเป็นแฟนบอลมาดริดนะซึ่งมันก็จริงแหละส่วนใหญ่ก็เกินครึ่งครับอย่างน้อยก็ขอให้มันเป็นกลางมากกว่านี้ไม่ต้องแบบมาเป่าเข้าข้างบาร์ซ่าหรอกหรือเป่าเข้าข้างทีมไหนหรอกขอให้มันเป็นกลางอ่ะคือมันไม่ได้ยากนะคำว่าเป็นกลางเนี่ยแต่มันดูยากซะเหลือเกินฮะอ่ะ ผ่านเรื่องกรรมการไปนะครับเรามาพูดถึงนักเตะที่โดดเด่นกันซะหน่อยนะอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางฝั่งมาดริดก่อนเลยนะครับนั่นก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โหวันนี้ซัดแฮตทริกไปนะต้องปรบมือให้สุดท้ายไม่ชนะไงคือแล้วประเด็นคือถ้าจังหวะพุ่งล้มอ่ะเนียนกว่านี้นะเป้ซัด4ประตูเลยนะโอ้โหสุดยอดนะครับแถมตอนนี้เอ็มบัปเป้นะครับเป็นดาวซันโวลีกนะครับโดยยิงไปทั้งหมด21ประตูก็ชนะจุดโทษเยอะเหมือนกันนะฮะ คนต่อไปนะครับก็จะเป็นพ่อฉลามนินจาของเรานะครับเห็นเหมือนอย่างนี้เหมือนจะเงียบๆใช่ไหมเหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่สุดท้ายก็มี3แอสซิสต์นะฮะคุณไปเซลคุณไปล้อเขาในวันที่เขาเอาฮานี่ไม่ได้นะวันนี้เขาเอาจริงละแม้ว่า2จาก3แอสซิสต์เนี่ยจะดูเหมือนลูกฟลุก <laughs> ซึ่งมันก็ฟลุกจริงๆนะครับปรบมือให้ก็แล้วกันนะสำหรับเฟรันตอเรสนะอย่างน้อยก็มีประโยชน์นะครับแต่ก็ถ้าโดยรวมแล้วถ้ามองในฐานะกองหน้าแล้วก็ ครับ <laughs> คนต่อไปนะครับก็จะเป็นน้องบ่าวลามีน ยามาลความภาคภูมิใจของจังหวัดยะลาประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับวันนี้ยังมีความอันตรายมากมายแล้วก็ยังเป็นหนึ่งนักเตะที่ชอบยิงประตูใส่เรอัลมาดริดจริงๆนะโอ้โหสุดยอดจริงนะไปเก่งกับมาดริดซะแล้วน้องไม่รู้จะพูดยังไงกับความอันตรายของเด็ก17คนนี้จริงๆครับในลูกยิงปั่นโค้งๆนี่สวยจริงๆนะคือยามาพยายามยิงลูกแบบนี้หลายครั้งมากๆครับแต่วันนี้น้องทำได้สำเร็จก็ต้องปรบมือให้น้องเลยนะและคนสุดท้ายครับราฟินญ่าชายผู้คว้า MVP นะครับวันนี้ยิงไปทั้งหมด2ประตูให้กับบาร์เซโลนาจนบาร์ซ่าชนะคิดดูเก่งแค่ไหนเอ้ยแล้วจริงนะราฟินญ่าจะเป็นผู้ที่แบบทำให้บาร์ซ่าชนะก็ตามอ่ะแต่ผมว่า MVP เนี่ยอาจจะต้องไปให้ทางเป้หรือชัวเมนี่มากกว่านะเพราะว่า2คนนี้เล่นดีกว่าครับคือเล่นดีจนไม่โดนลงโทษอ่ะแค่นี้ปกติพุ่งล้มนี่ใบเหลืองนะหรือเป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายแล้วทำฟาวล์นี่โดนใบแดงนะ หรือถ้าแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนี่ต้องเป็นจุดโทษนะแต่2คนนี้ไม่โดนไงเนี่ยเล่นดี ใช่ปะล่ะผมว่าเล่นดี ทีนี้นะครับกลับมาที่สถานการณ์ของลีกกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับตอนนี้บาร์เซโลนาเนี่ยก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงก็คือที่1ก็ไม่มีใครแซงด้วยคะแนน82คะแนนนะครับทิ้งห่างทีมอันดับที่2อย่างเรอัลมาดริดที่มีคะแนนอยู่ทั้งหมด75คะแนนไปถึง7คะแนนส่วนแอตมาดริดนะครับก็ตามมาแบบเงียบๆที่70คะแนนนะก็ทำให้การลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับขอแค่บาร์เซโลนาชนะอีกแค่นัดเดียวก็การันตีการคว้าแชมป์ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้บาร์ซ่าต้องการอีกแค่3คะแนนเท่านั้นฮะหรือจะมีแบบ option อื่นๆก็อย่างเช่นไปเสมอ3นัดก็เป็นแชมป์ได้หรือแย่ที่สุดเลยก็คือเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดเนี่ยสุดท้ายนะครับถ้ามาดริดเขาชนะรวดเลย3นัดหลังสุดเนี่ยก็เท่ากับว่ามาดริดจะมี84คะแนนแล้วบาร์ซ่าก็จะมี84คะแนนเท่ากันแต่สุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาก็จะเป็นแชมป์อยู่ดีเพราะว่าสถิติ head to head ของบาร์เซโลนานั้นดีกว่าครับซึ่งไม่ต้องไปสืบฤดูกาลนี้4นัดนะครับบาร์ซ่าตบหมดตบเละเทะ ตบจนแบบตัวซึมอ่ะจนสุดท้ายมาดริดต้องไปยืมมือคนอื่นในการมาแซมบาร์ซ่าอะคือชนะกูไม่ได้จนต้องไปยืมทีมอื่นเอาโลโก้ทีมตัวเองไปสมกับอินเตอร์มิลานอย่างเงี้ย เกาะทีมอื่นนะแล้วแฟนมาดริดก็มาล้อมึงเกาะอ่ะมึงเกาะอาร์เซนอลน่ะไม่ต้องเกาะอาร์เซนอลพวกกูก็ล้อมึงได้ 4 นัดอะชนะกูหรือยังเนี่ย แล้วประเด็นนะครับ เมื่อคืนเนี้ยผมนั่งดูโอ้โหขนาดแพ้เนี่ยยังอวด UCL กันอยู่เลยเพราะฉะนั้นผมฟันธงเลยแชมป์ลีกปีนี้ยังเป็นของมาดริดเหมือนเดิมพอดูมาดริดต้องดูให้จบพวกเขามี UCL 15 สมัยเว้ยพูดแค่นี้แล้วกันแต่ไม่พูดเรื่องที่เพิ่งแพ้นะบอกก่อน แต่ก็อย่างว่าแหละครับเรอัลมาดริดปีหน้าเขาน่าจะมาแน่ๆนะอันนี้พูดกันแบบจริงๆนะเพราะเดี๋ยวก็ได้โค้ชใหม่นักเตะใหม่3แชมป์แน่ๆครับดูทรงแล้วประเด็นเอ็มบัปเป้ผมว่าฤดูกาลหน้าแม่งโหดกว่าเดิมแน่นอนฤดูกาลนี้แม่งยังโหดขนาดเนี้ยผมว่าฤดูกาลหน้าแม่งสุดๆอ่ะนะก็น่าจะไปเรียน skill พุ่งล้มให้เนียนกว่านี้มากขึ้นนะก็ใครที่เป็นแฟนมาดริดเนี่ยก็สู้ๆนะครับปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ้วยติดไม้ติดมือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาจจะมีลุ้นแชมป์ลีกอยู่นะบาร์ซ่าจะไปสะดุดก็ได้ครับใครจะทราบอ่ะเนาะและส่วนที่วันนี้ที่ผมมีการพูดแซวหรืออะไรแบบนี้ไปนะก็ไม่อยากให้แฟนมาดริดถือสานะครับเพราะวันไหนที่ทีมคุณชนะทีมผมได้เนี่ยคุณก็ค่อยมาแซวทีมผมคืนซึ่งปีนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ล้อผมเลยนะก็ต้องยืมมือทีมอื่นบ้างอะไรบ้างก็ตามนั้นเนาะไว้ปีหน้าแล้วกันนะครับปีนี้หมดละหมดลุ้นละเพราะว่าไม่ชนะผมเลยสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่ากรรมการแม่งตัดสินใจได้ทุเรศจริงๆตัดสินก้นห่วยแตกนะฮะเพื่อนๆเขียนยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและแฟนบอลบาร์ซ่าที่ตบเรอัลมาดริดเละเทะอย่างผมเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปละเจอกัน
โดนขับบ้านก็ร้องดิโดนกระโดดมันก็ร้องดิอยู่ที่สองก็ร้องดิร้องมันออกมาร้องมันวิ่งดิร้องดิร้องร้องดิร้อง